ครม.เห็นชอบช่วยลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ปี 2565 ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารประจำวันที่ 15 มีนาคม 2566 ซึ่งเมื่อวานนี้ก็คือวันที่ 14 มีนาคม 66 นายอนุชาบูรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงผลการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ประกาศว่าครม.เห็นชอบโครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอีก 20 บาทต่อคนในระยะเวลา 3 เดือน คือในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 66 นี้สำหรับผู้ใช้สิทธิ์ 7.5 ล้านราย รวมเป็นเงิน 150 ล้านบาทค่ะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า คณะรัฐมนตรีเห็นชอบมาตรการบรรเทาผลกระทบราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า LPG โครงการยกระดับความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยปรับเพิ่มความช่วยเหลือส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้มจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งจากเดิมนะคะอยู่ที่ 80 บาทต่อคน แล้วก็ในระยะเวลา 3 เดือน ตอนนี้ก็ปรับเพิ่มขึ้นมาอีก 20 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน รวมเป็น 100 บาทต่อคนในระยะ 3 เดือน ก็คือในช่วงเดือนเมษายนถึงมิถุนายน 66 ทั้งนี้เพื่อบรรเทาผลกระทบจากราคา LPG ที่อยู่ในระดับสูง และลดภาระค่าครองชีพสำหรับกลุ่มผู้มีรายได้น้อย โดยคาดว่าผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มใหม่ จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ 1 เมษายน 66 นี้สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ